มาดูรถสวยผ่อนถูกอีกเช่นเคยค่ะกับ Honda City พันเทอร์โบ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยนะคะ สี่หมื่น โลค่ะพี่ๆ การันตีเลขไมล์นะคะ มาในรูปแบบของสีเทาดำเป็นตัว S พัทค่ะ แม็กแต่งยางปีใหม่พร้อมใช้ค่ะ สีสวยฉ่ำเลยนะคะพี่ๆ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ปุ่มสตาร์ท แอร์ดิจิตอลนะคะ พวงมาลัย multifunction cruise control ค่ะ จอ สิบ นิ้วเลยนะคะ มีกล้องมองหลังด้วยค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ เบาะหลังนั่งสามคนได้สบายๆค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เดิมทุกจุดค่ะคุณพี่ น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง แปดพันสี่ร้อย ค่ะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวด ลูกค้ามีเครดิตหรือว่ามีประวัติผ่อนออกรถศูนย์บาทค่ะ อะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะคะ มีถาดรองพื้นให้ด้วยค่ะ การันตีสภาพนะคะ คันนี้สวยจัด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะพี่ๆ ใครมองหาอยู่นะคะ เตรียมเอกสารเช็คเครดิตได้เลยนะคะ รถของเราการันตีสภาพทุกคันนะคะ มีใบตรวจสภาพรถแนบให้กับพี่ๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ค่ะ เรามีรับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ สามเดือนหรือ เก้าสิบ วันค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพดีค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ การันตีสภาพเลยนะคะ ผ่อนเพียง แปดพันสี่ร้อย ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวด ออกรถศูนย์บาทค่ะ